เพิ่งเริ่มนะฮะ เผื่อเสียงไว้ช่วงท้ายๆด้วยนะฮะ เรายังมีรอบ ห้า คนอยู่นะฮะ โอ้โห วันนี้เชียร์ใครกันบ้างครับ กองเชียร์เรามีด้อมไหนมากันบ้างเนี่ย มีทุกมุมจริง ๆ นะครับ วันนี้ โอ้โห ม่วนสุดๆ อ่ะ ยังไงเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆคนกันด้วยนะครับสำหรับการประกวดของเราในวันนี้นะครับกับ Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบสี่ กำลังใจสำคัญมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้น้องๆทุกคนซ้อมกันอย่างเต็มที่แล้วก็ตั้งใจจริงๆในนั้นเสียงเชียร์วันนี้ห้ามแผ่วนะฮะเสร็จไว้ก่อนเลยนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทุกคนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไปเตรียมตัวกันก่อนนะฮะขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะฮะอันนี้เนี่ยเรียกว่าให้มาดูความหล่อความน่ารักนะฮะของน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนกันแบบคร่าวๆก่อนเดี๋ยวมาทำความรู้จักพวกเขากันมากยิ่งขึ้นนะฮะในระหว่างการประกวดนะครับ วันนี้ผมยีนจรณบุญประเสริฐนะครับ ก็ต้องขอต้อนรับทั้งแฟนคลับน้องๆด้อมทุกคนนะฮะรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านด้วย และที่ขาดกันไปไม่ได้คือท่านที่รับชมกันอยู่นะครับ ผ่านทางไลฟ์สดของเรากับการประกวดครับในรอบ Final Competition หนุ่มหล่อรักโลก Mister Landscape International Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับวันนี้
สนับสนุนรายการโดยบริษัทแพพานซีฟู้ดจำกัด
สวัสดีครับผมเจตลิมสมบัติอนันต์นะครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทแพพานซีฟู้ดนะครับ บริษัทเรามีการส่งอาหารทะเลสดทั่วประเทศนะครับทั้งสดและแช่แข็งท่านใดสนใจทั้งปลีกทั้งส่งเรามีบริการส่งพร้อมหมดนะครับสนใจสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ขายส่งอาหารทะเล สดแพพานตลาดปลาแม่กลองหรือกด search ใน Google Map ว่าขายส่งอาหารทะเลสดก็ได้ครับจะขึ้นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วแพพานกูแพพานซีฟู้ดยินดีบริการทุกท่านนะครับ
แพพานซีฟู้ดแหล่งรวบรวมอาหารทะเลค้าส่งแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะขอนำคุณผู้ชมนะครับมาดูแพปลาแหล่งค้าส่งอาหารทะเล เป็นแพปลาที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแหล่งรวบรวมอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็น ปลาทะเลน้ำลึกปลาเก๋า กุ้ง หอยปูปูทุกชนิดเลย และก็ปลาทุกชนิดอย่างเช่นภาพนี้นะครับเป็นปลาที่ได้ นำมา จากประมงนะครับแล้วก็มาส่งให้เรานะครับแล้วก็ภาพคลิปนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ ที่เราได้รวบรวมมาสู่แหล่งแพพานซีฟู้ดนะครับทุกวันจะมีการมาทำการค้าและค้าค้าส่งณที่นี่นะฮะแหล่งปลาทะเลน้ำลึกเยอะมากที่สุดในประเทศไทยนะครับเราจะเป็นแหล่งค้าส่งนะครับนึกถึงอาหารทะเลนึกถึงสินค้าทะเลสดๆนึกถึงแพพานซีฟู้ดครับ ทุกวันนะครับแพพานซีฟู้ดจะเป็นการนำรวบรวมอาหารทะเล มาจุดศูนย์รวมเพื่อให้เป็นแหล่งค้าส่ง นะให้พ่อค้าสามารถเลือกจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ เรามีอาหารทะเล ปลาทะเล สัตว์ทะเลทุกอย่างมาให้เลือกชมกันนะครับ ในคลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูแหล่งค้าส่งแพพานนะฮะแล้วก็เราก็จะไปรีวิวให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันว่ามีจำพวกอะไรนะฮะติดตาม